สวัสดีครับผมพี่น้องครับผู้ใดที่บ่ทันได้ลงทะเบียนแจ้งปลูกนะครับของเกษตรกรปี หกแปด นะครับเฮ็ดตามเลยนะครับเดี๋ยวผมสิจับมือเฮ็ดเลย นี่ก็คือเราเข้ามาแอปนี่ครับ ฟามบุ้ก เนาะพี่น้องข้อมูลเราต้องเตรียมหยังแหน่นะครับอ่ามันสิมีข้อมูลให้เราใส่อยู่สองบรรทัดก็คือสิเป็นเลขสมาชิกของพี่น้องนะครับอยู่ในเล่มนี้เลยก็เตรียมไว้นะครับเข้าแอปมาแล้วพี่น้องมันก็สิขึ้นให้เราตอบแบบสอบถามก็บ่ต้องตกใจหยังครับเลื่อนขึ้นไปเลยครับกดยืนยันไปเลยนะครับอ่าแล้วก็กดตกลงอีกเทื่อหนึ่งนะครับอ่ามันก็สิเข้ามาหน้านี้เด้อครับพี่น้องก็เบิ่งชื่อเราให้มันถูกต้องเนาะแม่นชื่อเราบ่ข้อมูลบ่นะครับจากนั้นสังเกตบ่ครับเห็นบ่ครับแจ้งปลูกนะครับเห็นบ่ครับพี่น้องอ่าพี่น้องก็กดเข้าไปหม้องนี้เลยครับแจ้งปลูกเนาะอ่าจากนั้นพี่น้องก็สิเห็นข้อมูลแบบนี้ก็คืออ่าผู้ใดนาหลายแปลงมันก็สิขึ้นหลายแปลงเนาะแต่ว่าส่วนมากก็สิมีแปลงหนึ่งสองแปลงนี่ล่ะแต่ว่าตัวนี้มีหลายแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังนะครับอ่าครับเดี๋ยวผมเลื่อนหาก่อนอ่าตัวใดน้อเป็นที่นาอ่ะเอาตัวนี้แล้วกันอ่ะเห็นลูกศรนี่บ่ครับกดเข้าไปเลยครับอ่าก็สิขึ้นข้อมูลเราตั้งแต่ปีหกเจ็ดเนาะที่เราแจ้งไว้สังเกตบ่ครับอ่าจากนั้นกดลูกศรต่อไปครับข้างๆมันหันเห็นบ่ครับถ้าบ่ทันก็กดลบไปเบิ่งเด้อสิ่งที่เราต้องกรอกก็คือนี่เลยครับวันที่แจ้งปลูกอ่าปีหกแปดแล้วเด้ครับนี่อ่าแจ้งปลูกอ่าผมลงเป็นวันที่หนึ่งนะครับพฤษภาอ่าเดือนพฤษภาครับพี่น้องพ่อข้ออ่ากดตกลงอ่าปีพศอ่าใส่ให้แล้วเรียบร้อยจากนั้นวันที่คาดว่าเราจะเก็บเกี่ยวเนาะพี่น้องผมก็สิลงเป็นวันที่ยี่สิบนะครับพฤศจิกายนประมาณนี้นะครับยี่สิบพฤศจิกายนปึ๊บอ่าแล้วก็สิลงอ่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตกลงอ่านี่ครับมาตกลงจากนั้นเราก็เลื่อนลงมาครับอ่าหม้องนี้เขาสิให้ใส่อ่าเนื้อที่ปลูกแล้วก็สิให้เราคาดว่าผลผลิตที่เราสิได้นะครับสูตรมันเป็นจั่งซี้ครับพี่น้องหนึ่งไร่ประมาณต่อสี่ร้อยกิโลเนาะเพราะว่าเขาให้ใส่พี่น้องก็เอาไร่นาของพี่น้องนี่แหละครับไปคูณสี่ร้อยเบิ่งสมมุติว่าผมมี สิบสามจุดสาม ไร่อ่ะคูณสี่ร้อยอ่ะผมคูณไปได้ห้าสามสองศูนย์กิโลผมก็สิใส่ลงไปนะครับเราก็คาดเอาครับพี่น้องประมาณการเอาเนาะอ่าหัวข้อที่สามเราใส่หยังบ่ต้องใส่หยังเด้อครับพี่น้องว่างไว้จั่งซี้เลยบ่ต้องใส่หยังครับอ่าเช็คข้อมูลอ่าถูกต้องไหมอ่าวันที่ปรับหรือยังปีพศปรับหรือยังอ่ากิโลจำนวนที่เราคาดหวังอ่าพอเราขาเรียบร้อยเรากดหม้องนี้เลยครับบันทึกการแจ้งปลูกกดยืนยันครับอ่าถ้าข้อมูลเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องบัดนี้เราก็สิกดไปเช็คข้อมูลเนาะอ่ะกลับไปที่หน้าหลักอ่ามันก็สิมาหน้านี้อ่ะเรามากดติดตามหม้องนี้เลยทางขวาขาวๆนี่อ่ะมันก็สิขึ้นมาผลการปรับปรุงอ่าเป็นจั่งใดเบิ่งข้อมูลปึ๊บอ่าเรียบร้อยครับพี่น้องเห็นบ่ครับแจ้งวันที่สองมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอันนี้ก็ถือว่าแจ้งปลูกเรียบร้อยครับของปีนี้เนาะพี่น้องครับกะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่ามันเร็วไปพี่น้องเบิ่งบ่ทันก็กลับย้อนไปเบิ่งเด้อครับถ้าเกิดว่าสงสัยหม้องใดก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องคันมีประโยชน์สำหรับเกษตรกรบ้านเราสวัสดีครับ